เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนู ไก่ใต้น้ำครับผม เครื่องครับผม ใบมะกรูด ขมิ้นข่าตะไคร้ พริกสดพริกแห้ง หอมกระเทียม และก็นี่ก็พริกไทยดำครับ กะเพราควายครับผม หรือใบยี่หร่าครับผม ไก่ครับ ซีอิ๊ว แล้วก็รสดี ผงชูรสนะครับผม ทำกันเลยครับผม ไก่ใต้น้ำ เอาเครื่องไปโขลกก่อนนะครับผม ทำกันเลยครับผม ไก่ครับผม ไก่ที่เราสับไว้แล้ว เครื่องครับ เน้นๆครับผม หอมๆ รสดีครับผม ผงอร่อยครับผม ผงชูรส ซีอิ๊วขาวนะครับผม ก็ซอสหอยนางรมครับ คนเข้ากันครับผม ใบยี่หร่าหรือกะเพรายักษ์ครับ โอเคครับผม ใต้น้ำกันเลยครับผม 45 นาที สวัสดีครับผม เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม ไก่ใต้น้ำพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับผม ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ ควันหอมๆ ภาษาอีสานควันหอมๆ เลยพี่น้อง นัว อย่าใส่มือ หอม หอมเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทยดำ ขมิ้น กะเพรายักษ์ หรือใบยี่หร่า หอมๆ เมนูนี้เรื่องนี้ไปขายในตลาดแล้ว ขายดี ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม เมนูของไก่บ้านเนื้อไก่ที่เหนียวหนังๆมันจะอร่อยแซ่บ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง แซ่บดีครับผม สุดยอด เดี๋ยวนี้เมนูนี้ไปขายตลาดขายดีแล้ว เป็นเนื้อก็ดีอะไรก็ได้แต่ตรงเนี้ยต้องใช้ เวลาด้น ต้องใช้หม้อแรงดันตรงนี้ก็ไปขายจะได้รีบ ไวๆ พวกเนื้อพวกหมูซี่โครงหมู พวกผู้ผมไปลวกนั่นเลยครับผมเนื้อสีดำๆหน่อย มีตอนนี้ก็เป็นเมนูต้อนรับแขก แขกไปแต่มากันเมนูนี้เนี่ย <laughs> หมูหมาอยู่บ้านเนาะ ต้มไก่ ไก่เป็นตัวแปรสำคัญ ถ้าเพื่อนฝูงมาหา น้ำนัวมันจะอยู่ในนี้เบิดเลย จะหอมอร่อย เมนูนี้ต้องใช้เวลา ถ้าเป็นเนื้อเป็นอย่างใช้เวลาด้น2 ชั่วโมง มันถึงจะเปื่อยจะอร่อย ชั่วโมงกว่า ถ้าเป็นเนื้อหนังท้องพวกเนื้อ พวกนี้ จะหยาบๆจะกินแล้วอร่อย มีมันติด แพะพวกแกะ เพราะใต้น้ำเนี่ยมันสิอบอยู่ในหันเลย อบอยู่ในหม้อ เครื่องหอมเครื่องหยัง จะบ่ระเหยออกมา กินบ่หมดก็ห่อเด้อพี่น้องห่อไปที่ทำงานนำ บ่กินบ่ได้หลายครับ เอาแค่พออิ่ม เฮ็ดข้าวกับข้าวมื้อเดียว ครั้งเดียวกินได้สองครั้ง ถ้าบ่มีงาน ไปต่อไปหยังก็ได้กิน ถ้ามีงานไปต่อก็ไปใกล้ๆก็บ่ได้กิน กับข้าวซื้อเขากินกับบ่คือเจ้าของเฮ็ดครับของเฮ็ด แต่กินรสได้ก็ได้กินรสนั้น แซ่บอร่อยแตกต่างกันไป ทำเองประหยัดด้วยอร่อยด้วย แต่ก็ต้องใช้เวลา อาหารบางอย่างก็แพงกว่า อาหารบางอย่างก็บางทีก็ ไม่แพง ไม่กินกับแขกกับยังกะลูกค้ากับใครเนี่ย แต่ทายบ่ได้ดอกพี่น้องเกรงใจเขา กินร้านอาหารภัตตาคาร ของดีๆกับประกาศทายดอกว่า มีแขกมีหยังนำ ส่วนเขามาเฮ็ดเองบ่ได้หรอก ทายทำได้สบาย เนื้อเหลือมากแล้ว เริ่มจุกเลยพี่น้องเอ้ยอร่อยนัว อิ่ม โอ้ ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม ไก่ใต้น้ำ โอ้ อิ่มพอดีครับ แซ่บๆ กันมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม โอ้ แซ่บครับผม